คนหมึกดำปีแล้วครับ นี่ครับตกหมึกกลางวันนะครับ ที่นี่สะพาน ปลาของบางเบิดนะครับ นี่ครับมาแล้วครับ โอ้โหโอ้โหนะครับ นี่มาแล้วครับ อ่ามาทางนี้เดี๋ยวมันจะหลุดนะโดนหมึกโจมตีนะโดนหนวดโจมตีนะครับนี่ครับ เป็นหนวดที่เขาไว้โจมตีโจมตีเหยื่อนะครับ เขานึกว่าอาหารก็ โฉบเข้าฟึบตรงนี้โดนเลยนะครับ เกี่ยวโดนตรงนี้นะครับ นี่ เป็นหมึก หอมนะครับ ตัวเล็กนะครับโอ้ย อันนี้กินคำเดียวสดๆเลยครับเข้าปากเลยครับจิ้มวาซาบินะฮะแบบนี้ครับ เอาไปไหนเอ่ยอ่าไปเลยครับ
เดี๋ยวได้เห็นตัวใหญ่นะครับ
ได้ไหม
ไม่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 พันกัน
พันกัน
กระโดดปึ้ง โอ้ถ้าตัวใหญ่เปรี้ยว ใช่ใช่ตัวใหญ่ตัวกี้ตัวใหญ่
หมึกอะไรเอ่ยโอ้นี่ได้อีกแล้วครับหมึกหอมอีกแล้วครับอืม มาดูกันครับว่าตัวสีอะไรโอ้มันจะออกสีคล้ำๆดำๆนิดนึงครับแต่ก็ดูออกนะเพราะตาสีเขียวนะครับนี่ครับพ่นน้ำแล้วนะฮะ เขาเรียกว่าหมึกหอมนะครับลูกมันนะฮะลูกมัน จิ้มวาซาบิคำเดียวหย่อนใส่ปากเลยครับเดี๋ยวนี้สดๆเลยนะครับสุดยอดเลยครับ โอ้ นี่ครับบรรยากาศยามเย็นครับที่หาดบางเบิดนะครับสะพานปลานะครับฝั่งประจวบบางสะพานน้อยนะครับประจวบคีรีขันธ์นะครับก็ยามเย็นนะฮะมาดูกันได้ครับ กับบรรยากาศแบบนี้ครับ กับชาวบ้านนะครับมาตกแบบสนุกสนุกนะครับยามเย็นอย่างนี้นะครับ ก็ พอได้นะครับเอาไปยำกันนะครับ ไปทำมากินครับเอาไปกินกันนะครับไม่ใช่ตกไปทิ้งไปขว้างนะครับเอาไปกินนะครับ แบบนี้นะฮะนี่ครับ เป็นกับแก้มได้สบายเลยครับมื้อหนึ่งฮะมาตก สักพักก็เข้ากลับกันนะจังหวะการตกนะตัวนี้มันดำปีแล้วนะ มันพรางตัวนะครับดูครับ
พ่นขี้ใส่
ดำปึ๊ดเลยนะครับนี่ครับหมึกนิโกรครับโอ้เคยเห็นไหมครับหมึกนิโกรครับนี่เลย โอ้โหตัวดำอย่างแอฟริกานะครับดูครับ ไม่ใช่นะครับเป็นการพรางตัวของหมึกนะฮะนี่ครับมันเป็นลูกมันนะฮะมันไม่รู้จะพรางตัวสีอะไรครับ ขนาดพรางตัวสีดำยังโดนนะฮะนี่ครับโอ้โหสุดยอดนะครับ นี่ครับออกแล้วนะครับ ได้หลายตัวแล้วครับคนนี้ก็ รู้จังหวะการตกนะฮะ เวลามันกินก็ดึงปุ๊บเลยนะครับ ผมตกไม่เป็นครับเบ็ดฝรั่งก็ตกเป็นเบ็ดมือนะครับ
หอยโดนซ่อมใหญ่ถึงโยมกระดองนะ เออนี่ได้ขนาดนี้
อืม ครับ
หลวงก้อนแล้วไม่หลวงก็มา ซอกไฟตรงนี้นะครับได้ไปได้ตัวนั้น มันอะไรครับ โอ้ หลุด หลุดเลย
ได้แล้วหลุดใช่ไหม
ครับ
เข้าแล้วเข้าแล้วเออน่ะเผื่อไม่แน่ตกถึงคืนได้หลายตัว นี่ครับยังเกาะอยู่เลยครับมันยังเป็นนะฮะเซลล์มันยังเป็นอยู่เลยนี่ดูดนะครับ ปลาตาเดียวนะครับ อ๋อไม่ลึกครับไหนดูสิไหนโชว์ดิแผลมือหน่อยอ๋อแบบนี้นะครับ ได้ข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งสีเลย
สีขาว
อ๋อมีสองสีนะปลานี้เขาเรียกปลาอะไรปลาตาเดียว
ปลาลิ้นหมาครับ
ปลาปลาลิ้นหมาโอ้ปลาลิ้นหมานะครับกินได้นะ
ได้ครับ
กินได้ทั้งตัวเลยไม่ต้องขอดเกล็ดโอเค
ทั้งตัว ลอกหนังออกอย่างเดียว
ลอกหนังออกอ๋อต้องลอกหนังบนนี่ออกอืมดูดิ
ลอกหนังมัน ลอกลอก
เออตัวมันแบนนะครับ เป็นๆอยู่เลยครับ
เอาสองทีพ้น หมึกถ้าจะชุมตรงนี้ครับ ถ้าจะหนักปลามันก็อยู่ที่
ปลามากินหมึก อืมครับได้แล้วครับนี่โชว์หน่อย โอ้ นี่ครับได้คนละตัวเลยนะฮะ หมึกขนาดนี้ครับ อืม หมึกหอมทั้งนั้นเลยครับตอนนี้ เริ่มจะมีตัวแล้วนะครับสำหรับหมึกหอมนะครับ สุดยอดครับ นี่ครับฝีมือของพี่เขานะครับตกได้ พ่นแล้วครับฟุ๊บนี่พ่นเลย ส่วนใหญ่มันจะพรางตัวเป็นสีดำๆนะ นะครับ โดนเลย ฟึบ นี่ครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ การตกหมึกที่สะพานปลาบางเบิดครับ